เก้าทับเก้านี้นะคะปนัญชิตาคืนกำไรให้กับลูกค้านะคะ ของพรีเมียมฟรีนะคะ ไม่อั้นนะคะ แถมได้สินค้าในหมวดเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ ไม่มีน้ำตาลนะคะ ไม่มีไขมันทราน ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ ไปอีก ห้า กล่อง โอ้ยคุ้มมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นวันที่ เก้า เดือน เก้า หนึ่ง ปีมีแค่ครั้งเดียวนะคะ พี่หน่อยก็เลยจัดเต็มนะคะ ปกติ ห้า กล่องนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รวมแล้วนะคะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่พี่หน่อยใจดีบอกว่าไม่เป็นไรเลยค่ะพี่เอขาวันที่ เก้า เดือน เก้า มันมีแค่ หนึ่ง ครั้งใน หนึ่ง ปี พี่หน่อยให้ทุกคนแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองโอ้ยโอ้ยคุ้มเกินคุ้มนะคะ พี่เอว่าต้องรีบโทรมาแล้วแหละค่ะ เพราะว่าถ้าช้าหมดอดแน่นอน สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ วันที่ เก้า เดือน เก้า เท่านั้นนะคะ นางฟ้าใจดีนะคะ เสกคาถาให้กับทุกคนแล้วนะคะ ไอเนี้ยค่ะนะคะ ปิ๊ง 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 ปิ๊ง